สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับช่องคาฟู Channel นะครับ วันนี้ก็มีรำนะครับรำทุกวันเลยเนาะนะครับนะเพราะว่ายังไง
เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
นางรำก็เตรียมรำนะครับเนาะนะครับ
เฮ้ยยะ
น่าจะเป็นแล้วแต่ชุดละชุดเนาะ เอฟ ซี นะครับ แล้วแต่คนละรอบละรอบนะฮะ เอฟ ซี ก็มี เอฟ ซี นะครับ เข้ามา อ่าดูนะครับเรื่อยๆนะฮะวันนี้นะครับ อืมนะครับ อืมนะฮะ อ่า ก็จะเป็นรอบที่สอง อืม
วันนี้ อ้าวน้องน้ำภูมาแล้ววันนี้ใส่หมวกมาเรียบร้อยกลัวหน้าดำเหรอลูก
เปล่าว่าจะไปช่วยงาน
เออช่วยกัน
เออ
ได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
อ่า
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองพระ
เอฟ ซี ก็เป็นห่วงน้องทัพภูมาถามแล้ว
ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล
น้องก็บอกมาหน้าที่แต่น้องก็ช่วยคุณแม่นะคะเพราะว่าช่วงที่หยุดงานน้องก็ได้อยู่คุณแม่ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงน้องทัพภูเนาะ น้องก็มาแต่เช้าสองรอบนะเมื่อเช้านี่ตื่นเช้ากว่าแอดหอมน้องทัพภูจ๋าเมื่อเช้านี่ตื่นเช้าแม่หอมยังไม่รู้เลยว่าทัพภูออกมาตอนไหนเนาะ
ครับ อ๋อมาตีห้าว่ะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบาย
ตีห้าครึ่ง
ใช่ไหม
บูชานอเจ้าองค์ปู่ปา
ครับผม
ตื่น
ริจิตนอละแม่นทรงอยู่
ตื่นมาสายนะ
ฮะ
ไทยบ้านนั่นละแม่น
อันนี้ตื่นสายตื่นตอนเช้า
อ๋อ
อยู่เย็น
แล้วก็หลับต่อ
สู่
ครับผม
ตื่นตอนตีสาม
คนละสู่คนเฮา
อ๋อตีสาม
ตื่นตีสามก็หลับต่อ
เอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋
ตื่นมาอีกทีน้องพระภูบอกกลับบ้านถึงจะรู้
ย
ครับผม
ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกง ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับผู้ สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยาก
แล้วจบแล้วนะฮะรำเสร็จแล้วนะฮะ เอฟ ซี อ้าวพี่เสือได้รำนะครับ ว้าววันนี้พี่เสือได้รำ อ่า นะครับ นะครับรอบสองชุดสองนะฮะ เอฟ ซี อืม อ้าวรำเลยรำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วเลยอีกหลายรอบ
เอาอะไรอีกแล้ว
รำไหมรำไหมสวัสดี
สวัสดีครับ อยากรำอยากรำผม
ไม่รำเป็นหรือเปล่า
ดูเขาแล้วก็
เอายกขาให้ถูกก่อน
<laughs> นะฮะ พี่อนุวัฒน์จะเลี้ยงใช่ไหม อ่าพี่อนุวัฒน์ใจดี
นางรำชุดเมื่อกี้นะคะ
มัน
ครับ
มันชอบมันมัน
ด้วยนะคะ
ชอบไหมมันมัน
มันมันชอบนะครับเอ่อ
คนชอบมันมัน
ต้องกินตอน
นะคะนางรำสองท่านนะคะ
อืม นี่นะครับ วันนี้นะครับพี่อนุวัฒน์จัดให้นะฮะ ไอติม หนึ่งถ้วยนะครับ อ่า
ไอติมร้านนี้เขาบอกไม่มันไม่เอาตังค์
จริงเหรอฮะโอ้แสดงว่า
ไม่อร่อยไม่เอาตังค์
ไม่อร่อยไม่เอาตังค์
แสดงว่ากิน
ใส่ชูรสมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แสดงว่ากินเข้าไปอร่อยไหมถามว่าอร่อยไหมไม่อร่อยนี่ก็
บาปกรรมเลยนั่น
ละ
ถ้าไม่อร่อยแล้วอร่อยแล้วบอกไม่อร่อยแล้วโกหกใช่ไหมแสดงว่าคุณ
เอ้าไหนบอกว่าเออ เออถ้าบอกว่า ไม่อร่อยไม่เอาตังค์ใช่ไหม
เห็นไหมจะโกงเขาแล้วอย่างนี้ก็โกงแล้ว
หยอกหยอกนะ
เดี๋ยวไปเนาะเดี๋ยวค่อยไปร้านโน้น
เดี๋ยวลำเสร็จเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ลำกี่รอบของ
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะ แต่จิมมี่จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม บอกใครก็ไม่ได้
เมื่อคืนมี เอฟ ซี นะครับผมไลฟ์สด ไลฟ์สดเมื่อคืนขายของขายดีมากเลย ขายดีแบบโอ้ยคนเดียวเลยตอบคนเดียวเขียนคนเดียวตอนนี้งงแล้ว ไม่ใช่ ต้องเข้าไปดู
วันนี้เช้า
เอา เจ้าไปไหนมา
จำได้เลย
จำได้
จำได้
ผมเป็นลูกน้อง
กันไม่ว่าจะเป็น
เอายังครับเอายังครับ น้องอยากรำแล้วนะครับ
รำยังไงก็
เขาเขาเรียกแล้ว
ให้ให้รำให้รำ
กับสาวจะรำคู่กัน
ถ้าจำได้
อันนั้นนั้นเอาท่าไหน
เคยรำเคยรำ
ติ๊กตอกรำโยกโยกกอกแล้วลงมาง่ายสุดเหมือนเดิมนะคะ ท่าเก่าที่หนูเคยรำนั่นแหละ ลูกลูกลูกศิษย์ลูกศิษย์ย่าอาชีต้องทำได้
เฮ้ย
หายใจ
ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ย่าร
สองท่ามันเหมือนจะจำได้อยู่ตัวที่เขาหมุนแต่ท่าสุดท้ายผมไม่รู้เลยตรงนี้ว่าจะต้องจำจังหวะเพลงอะไร
ก็เรื่องนี่ไงลูก
ย่าเราย่าเราอยู่ข้างหน้าก็ได้เหมือนกับเป็น
ำไม่เป็นไรย่า
พอจำได้
คิดหนักเลย
น้องพลอยเป็นคนบอก
จะรำเพลงยิ่งด้วยสองเพลงเลยเหรอ
ได้ ไป
ได้
สู้ๆลูก
ไม่
สากันแล้วสากันแล้ว
โอ้ คิดหนักแล้วตอนนี้
ลอยเลยวันนั้น
ไม่ค่อยได้รำ
อืมครับน้องน้ำมนต์ก็จะรำนะ เอฟ ซี นะครับก็น้องน้ำมนต์ก็คิดหนักอยู่นะครับ ว่าจะจำ ท่ารำได้ไหมนะฮะ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
อ่านะครับ เด็กๆรำนะครับ
มา เราก็จะนั่งนะครับ
โอ้โห เกรงยังไงไม่รู้เนาะ
การรำวันปกติ
โอ้
ย่ารำช่วยไหม
ลองทดสอบ
ชุดรำเป็นของพี่สุภานะคะ ขอพรให้ ให้พี่สุภาและบุตรมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีโชค มีเงินทองนะคะ และขอให้นายชัชพลธรรมเกตนะคะ สอบบรรจุเป็นข้าราชการนะคะ
ถ้าท่าไหนจำไม่ได้เราก็จะรำไปตามที่
ยิ้มด้วยนะคะ
คิดท่านี้
ยิ้มแล้วมัน
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นสิงรวยสินรวยคำนำเด้อรวยสินรวยคำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ก็ได้จบไปแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะโอเคประมาณนี้นะครับเนาะน้องมนต์ก็ได้รำ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่องทัพภู Channel ครับ